สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องจาแล้วก็น้องกีต้าร์นะครับสวัสดีครับนี่เป็นบรรยากาศที่เพิ่งเตะบอลเสร็จนะฮะบอกความรู้สึกนิดนึงนะที่ได้มาร่วมการเตะบอลครั้งนี้ครับน้องจาครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เมื่อยครับ
แต่เห็นป้องกันเห็นแบบเล่นดีมากนะครับจา
น้องเล่นดีกว่าครับ
นี่เอาจริงยังนี่เอาจริงยัง
เอาจริงสุดๆแล้วครับผม
<laughs> โอ้จาได้เล่นดีมากเลยกีต้าร์เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีใจมากค่ะ ตอนนี้ก็ ไม่ได้ลงไปแข่งนะคะแต่ว่าเป็นกองเชียร์แทนนะคะ
เป็นกองเชียร์ ครับผมก็เป็นบรรยากาศสนุกหลังจากที่เราเตะบอลเสร็จแล้วเดี๋ยวมีการโชว์เพลงด้วยวันนี้มีเพลงมาฝากบ้างครับ
<laughs> สนุกสนุก
มีครับ
มีเพลงสนุกสนุกมาฝากน้องๆค่ะวันนี้
สนุกเต็มที่จาไหวนะครับ
มียาหม่องไหมครับผมก็หันมาหาทีมงานก็ โอเคติดต่อกันได้
ครับผม
สนุกมากๆครับก็วันนี้มาสร้างสีสันให้กับน้องๆครับผมเคยอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ขาดโอกาสวันนี้อยากจะมามอบความสนุกสนานแล้วก็สิ่งเล็กๆน้อยๆอันนี้อาจจะเสริมสร้างความฝันให้กับน้องเขากีฬา
นะครับ ครับผม
คือยารักษาที่ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยก็อยากให้น้องๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะได้ห่างไกลยาเสพติดครับ
ครับผมโอ้พูดดีมากเลยนะแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับน้องจาสิงห์ชัยแล้วก็น้องกีต้าร์ นิภาพรนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านพ่อที่จากไปออกจากเมืองที่วุ่นวายสนั่นมาออกกอดความรักที่เรายังทิ้งที่เรายังไม่ลืมมาออกกอดความรักพักใจหายลืม เดินวันมาแผ่นดินอีสานเอวมาแล้วนะเอวมา บุญบั้งไฟเดือนหกกลับมาไทยเดือนหกจุดบั้งไฟด้วยฝนมันตกก่อนหมดฟ้าด้วยฝนมันตกตกแห้งแห้งมันได้เป็นมวยตกรวยรวยมันรวยเป็นที่โอ้ โห ร้องเพลงนี้ได้เดี๋ยวให้
อ่ะใครเต้นแรงเหรอพี่กีตาร์แจกนมนะ เฮ้ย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 อ่ะเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอาไปเลยเก็บรักษา